ประเด็นเศรษฐกิจนะครับเริ่มกันที่กระทรวงการคลังก็สรุปยอดยืนยันผู้ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับในสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบแรกกว่า สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่น คน เริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับ หนึ่ง เมษายนนี้ ส่วนอีกกว่า สอง ล้านคนที่เหลือนั้นยังคงยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสครับ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เปิดเผยครับว่าจากข้อมูลล่าสุดมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยืนยันตัวตนแล้วกว่า สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คน หรือคิดเป็น แปดสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ คนซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จครับจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ส่วนผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาจำนวนกว่า สองล้านสามหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และก็ธกสนะครับ โดยจะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมทั้งนี้ครับผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์นะครับหรือว่าสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตัวตน และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าครับจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์ของโครงการนั้นสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการ หากในอนาคตรัฐบาลมีสวัสดิการเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีประชาชน สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและก็รายละเอียดโครงการได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ